But I, I should have worn a full face helmet today. Oh, I found Sri's mistake.
What? The number? <laughs> Make sense? <laughs> Make sense?
Yeah, I had to find the mistake. It's wrong, eh?
หลังเลิกงานค่ะ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ ก็จะมีงาน car show นะคะ อยู่ที่สวนสาธารณะใกล้ๆบ้านเรานะคะ ก็เลยพาน้องแมทนะคะ มาเล่นที่สวนของเด็กนะคะ สวนสาธารณะเด็ก แล้วก็พี่ฟิลก็ดูแลน้องค่ะ ส่วน Dad กับแม่เดี๋ยวก็จะไปอยู่ฝั่งที่เป็น car show นะคะ อีกฝั่งหนึ่งของสวนสาธารณะนะคะ ก็จะมีกิจกรรม car show ค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะจัดทุกๆวันพฤหัสนะคะ หลังห้าโมงเย็นจนถึงประมาณสองทุ่มนะคะ ก็จะจัดเฉพาะช่วงซัมเมอร์ค่ะ เราก็จะเห็นรถหลากหลายมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นรถคลาสสิก หรือแม้กระทั่งรถใหม่ล่าสุดเลยค่ะ
Hi, my wife. What's your name?
วันนี้ค่ะ Dad นะคะ ก็ขับน้องเฟอร์มานะคะ พาน้องเฟอร์มาโชว์ตัวนะคะ คันนี้จะบอกว่าเป็นลูกรักของ Dad เลยค่ะทุกคน
เรามาซื้อชั้นในเอบรากันน่ะ
มันไม่ได้
แต่ว่าด้วยมันไม่ต้องมีถุงไง
มันไม่ต้องใช้ถุงไง
ก็ถือออกมาอย่างนี้เลย
เนี่ยหัวลงเลยนะ
ทุกคนมันมีอะเนาะ แล้วดูสินั่นน่ะ
เบาๆ
เล็กแล้วก็เล็กอีก
ถุง แล้วก็จะถุง และสัปดาห์นี้ค่ะ ตลาดไทยนะคะ ก็มาเปิดบูธอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเปิดบูธกันที่โตรอนโตค่ะ ซึ่งเป็นงานมวยไทยนะคะ สินค้าหลักๆวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกางเกงมวยนะคะ แล้วก็เสื้อมวยไทยค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นสินค้าไทยอื่นๆ ยาหอม ยาลม ยาหม่องนะคะ สำหรับการเชียร์มวยนะคะ ก็มีจะมีร้านค้ามาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ทุกคน ตอนนี้เราก็มาจัดตั้งอันนี้พี่หมูนะคะ เป็นร้านนวด พี่เขาน่ารักมากๆเลยค่ะ เจอกันทุกงานเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ค่ะทุกคนเราจัดร้านเสร็จกันแล้วนะคะ นี่คือร้านของเรานะคะ นี่ด้านหลังจ้ะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ แต่ว่ากุ้งอยู่ในร้านนะคะ ก็จะมองไม่เห็น แล้วก็ฝั่งด้านหน้าจะมีดนตรี ข้างหลังตรงนี้เป็นสนามมวยนะคะ จะต้องเข้าประตูนี้นะคะ ข้างหลังก็เป็นสนามมวยเลยค่ะ วันนี้นะ ข้อเด่นคือมีแต่หนุ่มๆฟิตๆเลย แบบว่าคนเล่นคนที่ชกมวยอะค่ะ แล้วจะมีแบบอายุแบบเด็กๆ อืม ซึ่งก็ไม่ใช่แนวเราเท่าไหร่ เมื่อกี้ก็ขายไปได้หลายชิ้นแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ จุดเด่นของเรานี่เป็นกางเกงมวยนะคะ เสื้อมวยนะคะ เราก็เลยเอามาขายงานนี้ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ป้าไก่ไปหาซื้ออะไรทาน น้องฟิลก็รู้สึกว่าเหมือนจะเดินไปในเมือง มันก็บอกเดินประมาณชั่วโมงนึงนะคะ เข้าไปโตรอนโต จริงๆเราอยู่โตรอนโตแต่น้องฟิลเขาเดินไป โอเค ตอนนี้เดี๋ยวกุ้งขอจัดของต่อไอ้หน่อยนะคะ เดี๋ยวยังไงมาดูบรรยากาศกันค่ะ
Volunteers, let's get it. First, Caitlin Batak and Master Sanchai.
อยากถ่ายรูปกับผู้ชายอะ ทุกคน
แต่พี่ตนคุณพอ
เนี่ย คนนั้นใส่แว่นก็ดูเด่นนะช่างภาพนะเห็นเปล่า
Some people like
ให้กำลังใจเขาหน่อย ให้กำลังใจเขาหน่อย
น้องคนนี้น่ารัก
ตอนนี้เวลา ห้าโมงสี่สิบแล้วนะคะ ข้างล่างเราก็เก็บ ข้างหลังเรายังไม่เก็บนะคะ แต่นั่งหน้าเราเก็บหมดแล้วจ้ะ ผู้ชาย ข้างหลังเราก็เก็บของแล้ว อ้าวรัศมีแขนไปตรงนั้น เสร็จจากงานนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเช้าวันจันทร์นะคะ ก็พาน้องแอนฟิลมาทำงานที่ออฟฟิศด้วยค่ะ วันนี้ให้เขาไปฟัง ฟังโรงงานด้วยนะคะ ก็จะให้ดูงานนะคะ ดูเขาว่าเขาอยากทำงานอะไรด้านไหนหรือเปล่า อยากลองฝึกงานตรงไหนไหมนะคะ ก็จะได้ค่าขนมรายชั่วโมงด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นฝั่งชิปปิ้งด้านหลังนะคะ ก็จะมีการรับของนะคะ แล้วก็ส่งของเป็นพัสดุต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพัสดุที่เขามาส่งเนาะ กุ้งก็จะมาเช็คว่าแต่ละวันของกุ้งมีพัสดุอะไรมาส่งไหม เพราะว่าจะมีของมาส่งในทุกๆวันนะคะ ในส่วนของเรา ถ้าเป็นส่วนอื่นๆ กุ้งก็จะไม่ยุ่งเนาะ เขาก็จะไปส่งกันเอง แต่ว่าของกุ้งกุ้งจะมาเช็คเองค่ะ ก็เป็นการลดภาระให้กับพนักงานชิปปิ้งด้วยเนาะ บางทีของเราเล็กๆน้อยๆเราก็มารับเองได้ ไม่จำเป็นให้เขาต้องเดินไปส่งให้เราค่ะ และนี่นะคะก็เป็นน้องคนไทยอีกหนึ่งคนนะคะ น้องแทน ซึ่งก่อนหน้านี้มาฝึกงานกับกุ้งนะ แล้วก็ได้เข้าทำแผนกข้างในเพราะว่าคนไม่พอนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาหาแรงบันดาลใจให้น้องแอนฟิลกันค่ะ คือตอนนี้นะคะน้องฟิลเขาก็ขึ้นเกรดสิบก็คือม สี่ของเมืองไทยนะคะ แล้วทีนี้เราก็ถามลูกว่าลูกอยากเป็นอะไร ซึ่งจริงๆอ่ะตอนนี้เด็กต้องคิดแล้วว่าอยากเป็นอะไร แต่แอนฟิลเขาบอกว่าเขายังไม่ทราบเลยว่าเขาอยากเป็นอะไรนะคะ กุ้งก็เลยเริ่มโดยการให้เข้ามาที่โรงงานก่อน แล้วอย่างที่บริษัทเราเนี่ยจะมีหลายแผนกมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีการเงิน เอช อาร์ ไอ ที โปรแกรมเมอร์นะคะ cash ช่าง ชิปปิ้ง การตลาด คือเยอะแยะมากมาย คือแบบว่าครบวงจรนะคะ ก็เลยอยากจะพาน้องเขาอะนะเข้าไปทีละแผนกว่าเขาสนใจอยากจะทำอะไร แล้วก็แบบดูความเป็นไปได้ แล้วก็ความชอบ และให้เขาเห็นงานจริงอะค่ะ จะได้สร้างแรงบันดาลใจว่าสิ่งที่เขาสนใจเนี่ย เราจะได้ให้เราให้เขาลองไปไปดูเลยว่ามันใช่สิ่งที่เขาอยากทำไหมอะไรไหม ก็วันนี้นะคะจะพาไปหาน้องยาย่าก่อนค่ะ ทีนี้น้องแอนฟิลบอกว่าสนใจเรื่องคอมพิวเตอร์นะคะ กุ้งก็เลยบอกว่าคอมพิวเตอร์ที่นี่ก็จะมีสองสายก็คือเป็นสาย ไอ ที กับสายเหมือนแบบโปรแกรมเมอร์หรือว่าใช้ซอฟต์แวร์นะคะ ซึ่งน้องย่าเนี่ยก็จะเป็นฝั่งที่ใช้ซอฟต์แวร์ หรือการออกแบบก็คือทำงานกับกุ้งนั่นเอง แต่ว่าถ้าทางชอนจะเป็นดูแลเรื่องระบบนะคะ เรื่องระบบเรื่องการบิวการสร้างคอมพิวเตอร์ซึ่งไม่เหมือนกันเลยเนาะ ทีนี้ก็ให้มาเริ่มจากน้องย่าก่อนว่าน้องย่าเนี่ยเขาจะใช้โปรแกรมในการทำงาน ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าน้องฟิลจะชอบไหม น้องย่าก็พยายามจะอธิบายให้ฟังว่าเขาทำงานเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็คือการ render นะคะ อันนี้เป็นงานง่ายๆเลยนะที่พยายามจะให้น้องฟิลเข้าใจแต่ไม่ทราบว่าเขาจะเข้าใจไหมคะ เรามาฟังน้องย่ากันค่ะ
So they're they're changing the design of the car based on a drag. So like how how smooth the air goes over the car. So if they change this part, it'll fly like that. If they change this way, it'll go that way. So that's after you design like the model, you can simulation is more like test.
ในระหว่างที่กุ้งนะคะก็พาน้องฟิลนะคะไปทิ้งไปฝากไว้กับน้องย่าเนาะเพื่อให้น้องย่าอธิบายเรื่องงานให้ฟังนะคะ ตอนนี้แม่กุ้งก็กลับมาที่โต๊ะทำงานเพราะว่ามีประชุมตอนบ่ายนะคะ ก็จะประชุมเกี่ยวกับ Marketing ซึ่งในนั้นก็จะมีอ่าคุณพอด้วยนะ แล้วก็จะมีฝ่าย Marketing ของกุ้งอีกทีมหนึ่งค่ะ ก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าน้องฟิลเป็นยังไงบ้างเข้าใจหรือเปล่านะคะ ระหว่างนั่งประชุมอยู่นะคะ อยู่ๆก็มีสัญญาณไฟไหม้ค่ะทุกคนที่ไหนได้นะคะ เขาซ้อมหนีไฟกันค่ะ ซึ่งกุ้งก็ไม่ทราบนะคะ แล้วก็จะปกติจะไม่ค่อยเห็นพนักงานออกมาอย่างนี้นอกจากซ้อมหนีไฟเท่านั้นค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ คลิปนี้กุ้งก็เอามาโชว์ให้ทุกคนดูว่าเอออัปเดตเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าช่วงหลังนะนี้กุ้งจะยุ่งมากๆเลยนะคะ ช่วงสิ้นสิ้นปีแบบนี้ แล้วก็งานค่อนข้างเยอะคุณพ่อก็เดินทางบ่อยวันนี้ก็เลยมาอัปเดตคลิปสั้นๆให้ทุกคนได้ชมหายคิดถึงกันเนาะเป็นว่าจริงๆอ่ะคลิปนี้ยังไม่จบนะคะ แต่ว่ากุ้งขอตัดไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาต่อคลิปหน้าให้ค่ะ มาดูน้องฟิลด้วยว่าไปโรงเรียนแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆข้อความที่ทักกันคิดถึงกันนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ